สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาทดสอบเสียงขลุ่ย PE 24.5 มิลคีย์ G นะครับ ตอนนี้เป็นงานแก้ไขนะครับ ผม ทำปากนกแก้ว แต่งปากนกแก้วใหม่ แล้วก็ทำดากสังเคราะห์นะครับ ดากสังเคราะห์นี่เป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ มีความแข็ง เดี๋ยวทดลอง พอใส่ดากพอทดลองเสียงนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ทดลองฟังเสียงเลยนะครับ ก็ลมกลางๆนะครับ เสียงก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ใส่ดากใส่อะไร นะครับ สวัสดีครับ